อสมเนี่ย ในส่วนของเรานี่ก็ทำส่งไปครม.แล้ว แต่ครม.เขาก็ติงมานิดหนึ่งว่าเพราะเรามีกองทุน ไปเข้ากรรมการกองทุน ที่กระทรวงคลังเป็นให้ให้จบ ไปถึงพรรคการเมืองเขาเห็นพรบเขาก็ ขอชิงเสนอเข้าสภาไปก่อนเอาทีนี้มันจะปวดหัวแล้วว่าร่างไหนเป็นร่างไหน ไปก่อนของกระทรวงอีกนะ ก็ ก็วันนี้ ก็ก็เลย ขอปรึกษาหารือ จะต้อง มี กรรมการอะไรบ้างที่สำคัญสุดวันนี้ก็ เรื่องของ ฌาปนกิจสงเคราะห์ ที่ท่านอธิบดี แนะนำผมไว้ตั้งแต่แรกเลยอ่ะ ทีนี้ ก็อยากรู้ว่าไปถึงไหน ดอกเบี้ย เราเราเป็นยังไงหรือไม่ยังไงจะได้หาทาง ให้ ภาครัฐช่วย วันนี้ก็อยากจะ ตั้งกรรมการชุดหนึ่ง ให้ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีเนี่ยออกไปรณรงค์ หาภูมิคุ้มกันไว้ทั่วๆไปเพราะท่านเป็น อดีตสส ก็ก็จะไปได้ นะฮะที่ที่ผม ผมหารือวันนี้ว่าไอ้ตัวดอกเบี้ยเนี่ยมันไปถึงไหนอย่างไรแล้วนะมีข้อแนะนำแล้วผมจะได้ไปช่วยทำอะไรได้บ้าง สองอยากให้มีกรรมการ ที่ให้เขาไปรณรงค์แล้วไป ไปแก้ปัญหาไปตอบคำถามไปอะไรต่างๆทั่วๆไปอ่ะเพราะว่า พอมีพรบเข้าแล้วมันต้องเฮียริ่งบ้างอะไรบ้างไปนะครับ
ขณะนี้เงินสงเคราะห์ที่อสมจะได้รับเนี่ยเมื่อเสียชีวิตเนี่ย ทายาทจะได้รับประมาณ ห้าแสนสี่หมื่น กว่าบาทนะครับแต่เราการันตีไว้ขั้นต่ำไว้ที่ ห้าแสน ฉะนั้นตรงนี้จะเป็นหลักประกันค่อนข้าง มั่นคงแล้วก็มีการจ่ายตรงเวลา เราจะจ่ายหลังจากค่าป่วยการออกวันที่สิบห้าไม่เกินเจ็ดวัน พอหลังจากค่าป่วยการออกวันที่สิบห้าเราก็ดำเนินการหักเงิน ส่วนใหญ่จะจ่ายไม่เกินวันที่ยี่สิบนะครับซึ่งตรงนี้ถือว่าเป็น เป็นสิ่งที่เราทำสำเร็จมาตลอดเขาจะใช้เขาบอกว่าเขาก็ ดูแลลูกหลานมาตลอดชีวิตแล้ว พอตายแล้วก็ลูกหลานก็ได้เงินเขาไปอีกเขาก็เลยคิดว่าทำยังไงให้ เขาได้มี โอกาสได้ใช้เงินตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ทางสมาคมก็เลยมาออกเขาเรียกเงินเงินกู้ฉุกเฉิน ก่อนหน้านี้นะฮะก็คือ สองหมื่น บาท นะครับก็ ก็เป็นแบบ เขาเรียกว่าไม่ได้คิดอะไรเยอะนะ ต้องการให้อสมไปปลดหนี้นอกระบบ ประมาณนั้นง่ายๆช่วงแรกนะ
ครับ
เราคิดประมาณนี้ แต่ออกมาก็ได้รับความนิยมมาก แต่พอท่านรัฐมนตรีมาท่านบอกว่า สองหมื่น มันน้อยไป
อือฮะ
มันก็คงไม่พอทำอะไรได้ ท่านก็อยากจะให้มันมีวงเงินที่มันเยอะ ธกส.เองซึ่ง ก็ดูแลสมาคมมาตลอดก็มาลองคิดตัวเลข ขนาดนี้ก็ได้อยู่ที่ประมาณแสนหนึ่งอะเนาะ ทำให้อสมไม่ ส่งแบบไม่ลำบาก คือเบื้องต้นที่มีการคุยกัน ส่วนกระบวนการเนี่ย อสม จะต้องเป็นผู้ไปกู้กับทางธกส.โดยตรง แต่ทางสมาคมจะเป็นผู้รับรอง ว่าบุคคลใดบ้างที่เป็นสมาชิก แล้วก็จะมีการ ใช้เงินสงเคราะห์ที่ทายาทเนี่ยควรจะได้เนี่ย ให้ทายาทมาเซ็นยินยอม
ที่แล้วใช่ไหมคำนวณเต็มที่เลยใช่ไหมได้แสนเนี่ย
ธนาคารเขาคำนวณมา
ใช่ไหมครับธนาคารครับ
ประมาณนั้นนะ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมเพิ่มเติมนะครับ
เชิญ ครับเชิญนิดนึง
ผู้ช่วยมีอยู่สักสองแสนกว่าสัญญาตอนนี้ก็มีคนเข้ามาใช้บริการอยู่ประมาณสักสามแสนเก้าหมื่นรายแล้ว ที่ที่กู้ในส่วนของสองหมื่น นะครับเป็นวงเงินเจ็ดพันหกร้อย
ครับ ครับ
ล้านเราจ่ายไปแล้ว
ครับ
แต่นี้ได้ดำริจากจากท่านจากทาง นายกนะครับก็บอกว่าเอ๊ะสองหมื่นมันจะน้อยไปสำหรับการไปแก้หนี้นอกระบบหรือค่าใช้จ่ายในครัวเรือน ก็เอาเรื่องนี้เข้าบอร์ดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขยายมาเป็นหนึ่งแสนโดยที่ใช้หลักการเดียวกันครับก็คือว่าเราจะไม่นำรายได้อื่นเนี่ยเข้ามาวิเคราะห์จะใช้เฉพาะค่าป่วยการใน สองพัน แต่ก็ยังให้อสมเนี่ยครับมีวงเงินในการที่จะไปขับเคลื่อนเรื่องสาธารณสุขด้วยเช่นการเติมน้ำมันการโทรศัพท์คือถ้าเราไปเอาวงเงินสูงเกินไป เงินเขาจะไม่เหลือเลย สองพัน แล้วเขาอาจจะไม่มีกำลังใจในการทำงานในเดือนต่อๆไป
ครับ
เพราะว่าทำเท่าไหร่ก็หักหนี้หมดก็เลยออกแบบมาว่าเราลองเอาสักแสนหนึ่งนะครับโดยอัตราดอกเบี้ยเช่นเดียวกับโครงการแรกนะครับ